สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี้ทองมีสามดาวสีพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาผีเจ้าที่เจ้าทางผีปูผีกองสลาก ไปเต็งเลขไว้สองเก้าสองเก้ากับมี เอฟ ซี เอฟ ซี โชคดีโชคหมานกับพ่อแดงเนาะค่ะเนาะ ส่งเงินมาให้เลี้ยง ส่งเงินมาให้ซื้อหัวหมูค่ะท่านผู้ชมมาถวายเจ้าปู่ ก็ขอให้โชคดีโชคหมานอีกเนาะค่ะเนาะงวดนี้งวดวันที่สิบหกค่ะพ่อแดงเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้เลขดีเลขเด็ดมาแล้ว แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเลี้ยงมาถวายเจ้าปู่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง ทำพิธีอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ก็ซื้อหัวหมูมาสามหัว แล้วก็มีผลหมากรากไม้น้ำดงน้ำแดงมาถวายเจ้าปู่ ก็ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับพ่อแดง
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่หน่อย
แม่นายสวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม ตอนนี้กำลังทำพิธีเนาะครับเอฟ
ค่ะกำลังทำพิธีถวายหัวหมูเจ้าปู่เนาะค่ะเนาะ
ซี แม่หน่อยเพิ่นขออนุญาตเหยียดขาเพิ่นว่าเพิ่นหดขาบ่ได้
ปวดขายี่มันกูเขาบ่ได้
มันปวดขา ค่ะ
กูเข่าบ่ได้ครับ
ปวดขาเนาะค่ะเนาะ
มันกูเขาบ่ได้
นี่นะครับ
บ่เป็นหยังค่ะ
หัวหมูสามหัวครับเอฟ
ค่ะ
ซี กับผลไม้รากไม้เนาะครับเนาะ
ค่ะนี่ นี่ค่ะงวดที่ผ่านมาเจ้าปู่เพิ่นไปเต็งไว้ค่ะท่านผู้ชม
งวดที่ผ่านมาครับสองเก้า
สองเก้าสองเก้าเนาะค่ะเนาะ
ปูกองสลากครับปูเจ้าที่เจ้าทางครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่เป้าครับเอฟ
เพิ่นอยากกินหัวหมูสามหัว
ซี อืม
ค่ะก็เลย
ก็ได้นำเราให้ไกลตัวแล้วครับ
นำหัวหมูผลหมากรากไม้เหล้าไหไก่โตเนาะค่ะเนาะ
มาเซ็นเพิ่น งวดนี้เพิ่นว่าสิให้จ้าจ๊ะครับ
มาถวาย
อ้าวพ่อแดงทำพิธีบอกเพิ่นเลยครับ
ค่ะ ขอเจ้าปู่เลยค่ะ
อันจุดธูปปักอันนั้นซะก่อนที่ล่ะพ่อแดงปักหัวหมู ปักหัวหมูนำนะ
เอาหัวหมูสามหัวที่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาอันนี้เอาจุดใหม่จุดใหม่
อยากได้จะบอกครับ
ครับอาจารย์
จุดใหม่
มันก็บ่เคยคือกันดอกพ่อแดงนะ
ค่ะ
จุดใหม่
อาจารย์แดงของเฮา จุดปักผลไม้น้ำด้วยครับพ่อแดง
ครับผม
ปัก
แม่นายจุดปักผลไม้น้ำนะ
ค่ะ
ยางละถาดครับผม
ปัก ปัก
เอฟ ซี
ถูเด้อถูเด้อ
ถวาย
เอาเหยียดโลดครับเหยียดโลด
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
กูเขาบ่ได้
อืมขาเพิ่นก็เจ็บเพิ่นว่า
ขาบ่ได้
ขาขาหักขาหัก
อันงวดนี้บ่ถือสิให้นาน
เตะปาก
อ่าน
บ่ถือให้เตะปากครับ
มาถูกให้เตะปากโลดค่ะงวดนี้
มันถือให้เตะปาก
ครับผม เอฟ ซี
มี เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะเนาะ
มีเอฟ ซี ใจดีใจบุญสุนทานครับมอบเงินให้พ่อแดงครับขออนุญาตใส่ในซองเนาะครับเนาะ
ค่ะ ขออนุญาตบ่เอ่ยนามเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันผิดกฎ
ครับผม ปิดกดปิดช่องครับอัพ
ผิดกฎช่อง
แม่น้อย รับแทนพ่อแดง
ค่ะ
เอา อวยพรให้
อวยพรให้ เอฟ ซี แหน่เด้อค่ะ
ครับผม
เอาเอา
เอาไปติดอันผลไม้
ครับอันนี้เป็นลายสื่อเนาะครับ
ค่ะ
ผลไม้ที่
เอฟ ซี
เดี๋ยวก่อนสิไป
ล่ะเอาผลไม้
รายชื่อ
เก็บ
ลายสื่อของเพิ่นครับ
ที่มาถวายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับผม เพราะว่าคันถ้าเห็นเงินแล้วเดี๋ยวซองสิปลิวสิหายครับ เอฟ ซี ก็ต้อง ใส่ในซองครับ นี่แหละครับ
พอ
เอฟ ซี เพิ่นก็มีโชคบ่หลายเนาะพ่อแดงเนาะ
เอารับไปเลย
ครับผม
เพิ่นเล่นแต่สามตัวพุ่นเด้
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ตัดเพิ่นว่า
แต่รักก็หุ่นแล้วครับ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็
เอามาพี่ครับไปหน่อยเดี๋ยวสิเก็บไปให้
ค่ะ เก็บไว้ให้
อ่ะครับผมพ่อแดงเอาบอกปูบอกปู
ค่ะ ว่า อวยพร เอฟ ซี นะคะ
เอามาตั้งนั่งนั่งสิครับ
นั่งเด้อค่ะพ่อแดง
เอาอวยพรให้ เอฟ ซี ก่อนให้หน่อย
โอ้สาธุให้ เอฟ ซี รวยไปหนาเด้อครับป่านนี้
ค่ะ
สาธุสาธุ
ให้รับให้รวยไปเด้อทั่วประเทศ
เออนั่นน่ะ
ค่ะ
โลด
ครับ
ค่ะ
ขาเข็ด
ค่ะ
เอายกบอกปูเพิ่นพ่อแดง
โอ้สาธุปู่เอ้ยเนาะเอาเด้อเพิ่นมาถวายแล้วเด้อว่าซั่นให้ปู่มาเอาสากับผีอันก็มาเอาโดดผีเป่าผีหยังก็มาเอาโดดเจ้าที่เจ้าเพิ่นมาจากกองสลากน้ำปูนี่มาเอาเด้อครับหัวหมูสามหัว
เจ้าที่เจ้าที่กองสลากเนาะ
สาธุ ครับผม
ค่ะ
เอาครับเพิ่นจะเฮ็ดแล้วเอามาเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาเฮ็ด
ค่ะ
น้องโต๊ดมาจับกล้องให้หน่อยมือกล้องจับกล้องให้นะพี่อ่ะจับไปพี่พ่อแดง
แม่หน่อยออกมาก่อนก่อนก็ได้ค่ะแม่หน่อย
เอานั่งน้ำกันนี่ละอัน
นั่ง
ค่ะ
นี้ละ
บ่ได้มันเหยียบนั่งบ่ได้เหยียบขา
ค่ะเพิ่นปวดขาเพิ่น
ครับ อันนี้น้ำแดงครับอ่ะท่องนะโมคนละสามจบนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องคนละสามจบพ่อแดง
ครับผม
เอาว่าตามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะ
ครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าพเจ้านาย
ข้าพเจ้านาย
นายหยังนายแดง
นายแดงเด้อครับปู่
กับแม่น้อย
กับแม่หน่อยเสือทอง
ครับผมพ่อแดงนามสกุลหยังครับ
ศรีดาครับ
ครับผมได้นำหัวหมูมาถวายเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับผมครับมานำหัวหมูมาถวายเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ปูกองสลากครับเจ้าที่เจ้าทางอยู่กองสลากหรือว่าสัมภเวสีต่างๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ขอให้มารับเอาเด้อเนาะครับเอาว่าตามสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าขอหลั่งน้ำ
ขอดังน้ำ
ลงเหนือ
ลงเหนือ
พระแม่
พระแม่
แผ่นธรณี
แก่นธรณี
ขอให้
ขอให้
พระแม่
พระแม่
แผ่นธรณี
แม่สันธนี
มาช่วยค้ำ
มาช่วยค้ำ
พญานาค
พญานาค
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
มาช่วยชู
มาช่วยชู
สัตว์ตัวสั้น
ตัวสู้สั้น
สัตว์ตัวรี
ตัวดี
สัตว์ตัวพีสัตว์ตัวผอม
สัตว์ตัวผอม
สัตว์ตัวหอม
สัตว์ตัวหอม
สัตว์ตัวเหม็น
สัตว์ตัวเหม็น
สัตว์ตัวเป็น
สัตว์ตัวเป็น
สัตว์ตัวตาย
สัตว์ตัวตาย
มีนรก
มีนรก
ตั้งไว้
ตั้งไว้
อยู่เป็นแดน
อยู่เป็นแดน
ข้าขอหลีกเว้น
ขอดีเป็น
สามแสน
สามแสน
สี่หมื่น
สี่หมื่น
พันเก้า
พันเก้า
ภูเขาก้า
ภูเกาก้า
เกิดขึ้นกลางเมือง
เกิดกลางเมือง
ขอให้เงิน
ขอให้มีเงิน
และคำ
และคำ
รุ่งเรืองมาถึง ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้พระเจ้า
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
เอฟ ซี
เอฟ ซี
ช่องบ่าวแอมล้อทุ่ง ทองมีสามดาว
ทองมีสามดาว
เอฟ ซี ทั่วประเทศ
เอฟ ซี ทั่วประเทศ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ขอให้มีโชคใหญ่
ขอมีโชคใหญ่
พุทธังเปิด
ทุกครั้งเปิด
ธรรมังเปิด
ทำรังเปิด
สังฆังเปิด
สังกังเปิด
เปิดรับเงินรับทอง
เปิดเงินรับทอง
งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ขอให้ปู่
ขอให้ปู่
เหยียบเลข
เหยียบเด้
ของพ่อแดง
ของพ่อแดง
ไว้
กองสลาก
กองสลากไว้
ครับผม
สามตัวสองตัว
ครับผม
ให้รวยทั่วประเทศ
ครับผม
รวยทั่วโลก
ครับผม
ขอให้ปู่เจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง
โปรดเมตตา
ขอให้โปรดเมตตา
ข้าพเจ้า
ขอให้พระเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปแสกมาเพิ่งประแดง แต่พอแดงเพิ่นมีตัวเด็ดนะครับพี่น้องเอาเสียงลงเลยนะ
พ่อแดงได้ตัวเด็ดตัวดังแล้วค่ะก็รอเนาะค่ะเนาะรอติดตามค่ะ
มามารับเอาเด้อปู่เอ้ย
ตอนนี้ก็ถวายหัวหมูปูก่อนเจ้าปู่เพิ่นรับรู้ได้คนคิงลูกหยาบหยาบแล้วนะ
อานัตเนียงเนียงระออกึจะยังมองกอยจังกึบแปดจับงับจิตติกิตตังจิตวิญญาณมรณะมะอะอุอุอะมะอานัตเนียงเนียงระออกึจะยังมองกอยจังกึบแปดจับงับจิตติกิตตังจิตวิญญาณมรณะมะอะอุอุอะมะอานัตเนียงเนียงระออกึจะยังมองกอยจังกึบแปดจับงับจิตติกิตตังจิตวิญญาณมรณะมะอะอุอุอะมะดวงวิญญาณต่างๆมารับเอาเด้อสาธุปู่เอ้ย
สาธุสาธุ
ตั้ง
สาธ
ตั้ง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 เลยเอาปู่เอ้ยมาเอาเด้อบาทนี่มารับเอาเด้อ
ุ โศกๆมันๆเด้อค่ะเด้องวดนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าขอให้เอฟซีช่องทองมีสามดาวโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้
หัวหมูก็มี เอา เอาประแดงต่อผมจับต่อจับแขนต่อไม่ได้ เอาแม่เจ้าธรณีมารับเอาเด้อแม่เจ้าธรณี
อ
เทพบุตรเทวดาเนาะได้นำผลไม้มาถวายเทวดาอีกนี่ครับเจ้าแม่ธรณีเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางครับขอให้มีโชคใหญ่ด้วยสาธุสาธุสาธุ
ไปเหยียบไว้เลยปู่เด้อ เหยียบเลขไว้กองสลากให้ เอฟ ซี สุขๆมันมาแห้งๆรวยๆงวดนี้
อ่ะ เอาเรียบร้อยนะครับอันนี้
สาธุสาธุ สาธุ
เอาให้เพิ่นสันซะก่อนให้เพิ่นกินซะก่อนเพิ่นมารับเอาของเส้นเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มาถามเลขน้ำพอแดงเนาะครับเนาะหลังจากเส้นหัวหมูเจ้าที่เจ้าทางไปแล้วครับอุ้ยขนชิงลูกหยาบหยาบเลย
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
แม่หน่อย
ครับสวัสดีครับ
พ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับ
ผม
ค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับเป็นยังไงครับพ่อแดงฝันแนวไหนอยู่บ่ครับ
อันเพิ่นมาหาผมเมื่อคืนนี่ครับ
มาเมื่อคืนนี้เลย
ครับเพิ่นไปนั่งไว้แล้ว
ครับ
นอนไปเลยทับไปเลย
นอนไปเลย
ครับทับไปเลยให้แน่นอีติ่งไปเลย
อืม
อิงติ่งเลย
ครับบ่ให้พลาด
บ่ให้ บ่ให้เคลื่อนไปไส
บ่ให้เคลื่อน
ครับ
อืม
เด็กตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นนั่งทับไปแล้ว
อืม
ครับ
นอนไปแล้ว
อืม อืม
บ่ให้กิ่งไปไส
ครับ
กูบ้านท่องไปร้อยเอาก็บ่ให้เห็นอีก
ครับ
อืม
เพิ่นไปนั่งทับไปเลย
ครับผม
นอน
อืม
กิ่งสองคนเพิ่นกิ่งใบคนละข้าง
ครับ
ทับไปเรื่อย
โอ้อย่าให้มาหยาดเอาเด้อกุมารทอง
บ่ให้มาญาติเอา
เอากุมารทองก็มากินน้ำเด้อนี่คันถ้าอยากเนาะ
ครับผม
เอาอัญเชิญอัญเชิญมา
มากินน้ำแต่ว่าอย่าไปอย่าไปหยาดเลขออก
มาหยาดเลขนี้
เพิ่นบ่ได้ไปญาติครับบ้านนี้เพิ่นบ่ให้ไปใกล้เลยปู่
ครับ
อืม
ว่า
ครับ
บ่ให้เขาไปใกล้เลย
โอ้
อืม
นอนคนละฟังเลยครับ อันผู้เพิ่นยกกองสลาก
อืมครับครับ
ค่ะ
คนละข้างเลย
เฝ้าไว้เลย
เอาไปกลางเลยนอนทับคนละข้างไป
ครับ บ่ให้ดิ้นเลย
ครับ แบบว่าเอาอะไรอันดูข้างนี่ไปทับกันไปเลย
ครับ
อืม
ให้อันเด็กอยู่กลาง
เอาตัวไหนตัวไหนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
อืม
อันเก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ
คือคักแต่บาดนี้
อืม
เพิ่นนอนทับไปเลย
เก้าหนึ่ง
ครับ
บ่ให้ดิ้นเลยบ่ให้ใด
เต็งไว้เลย โอ้
ครับ
ครับเพิ่นบ่ให้ใดหนีไปไสบ่ให้ไผขโมยเลย
สาม สามโตวยังบ่ทันได้เนาะ
สามตัวได้หรือบ่ครับพ่อแดง
ยังอยู่ครับ
บ่ทันได้สามโตว
อืม ครับครับครับ
ก็ต้องรออีกเนาะ
เพิ่น
ต้องรอเทวดามาบอกอีกครับ
บ่าวแอม แม่น
ครับ
นี่ล่ะก็มาเซ็นมาไหว้แล้วครับพี่ๆ เอฟ ซี ก็โอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเนาะครับผมนี่ล่ะเพิ่นก็ได้บ่หลายครับบ่าวแอมโลทงกับทีมงานครับก็ได้นำหัวหมูมาเซ็นมากราบเพิ่นแล้วครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เอาจังไดอีกครับพ่อแดงบาดนี้
เพิ่นก็ทำนั่นแหละครับผู้
ซ้ำนี่
ครับ
อืม
คันถามบ่ถูกแล้วแม่หน่อย
บ่ให้มาจะเทื่อกันยังวะ พุ่นให้แยกไปเล่นผ้าพุ่น
<laughs>
ครับผม เอฟซี
ค่ะ
อันนี้แม่น้อยครับแม่น้อยงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาสองเก้าเนาะครับ เอฟซี
ค่ะเก้าสองเก้าคือกัน
ครับ เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับเดี๋ยวให้พ่อแดงไปพักผ่อนเนาะคันถามีความเคลื่อนไหวจังได
ค่ะ สิติดตามให้ เอฟ ซี ตลอดต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะ จนกว่าเลขสิออกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เขามารับชม
ค่ะ
ครับแล้วก็มอบเงินค่าน้ำมันรถให้บ่าวแอมโลทงครับ
ขอให้ เอฟซีค่ะ
เอฟซีเนาะ
ให้ทองมีสามดาวนำเนาะค่ะเนาะค่าน้ำมูกน้ำมันก็
ครับผมโอ้ รถกะยางเหียนเบิดอะล่ะเที่ยวมาหาแต่พ่อแดงนี่
ก็ขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อให้โชคๆมั่นๆอีกเนาะค่ะงวดนี้งวดวันที่สิบหกค่ะ
<laughs> รถกับพี่ คือกันล่ะ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อแดงขอบคุณค่
เป็นกำลังใจกันเนาะครับ
ครับผมครับผม
ะ
พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
คนไทยทั่วประเทศอยู่ต่างประเทศทำเพื่อกันครับขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของพ่อแดงค่ะท่านผู้ชมผีกองสลากไปนางเต็งไว้แล้วเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าขอให้มีโชคต่อเนื่องกับพ่อแดงค่ะ แต่อย่าเพิ่งฝากไปใส่ค่ะ ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ